สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ โพสต์แรก โอ๋ ภัคจีราหลังเลิกสามี เปิดโพสต์แรก โอ๋ ภัคจีรา ไร้รอยยิ้ม หลังประกาศเลิกสามี ทายาทห้างทองชื่อดัง เปิดโพสต์แรก โอ๋ ภัคจีรา ด้วยภาพใบหน้าเศร้าๆ ไร้รอยยิ้ม หลังประกาศเลิกสามี เฟียส มัทุกร ทายาทห้างทองชื่อดัง ลดสถานะเหลือแค่พี่น้อง พ่อแม่ของลูก ทำเอาหลายคนตกใจเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า นักแสดงและพิธีกรสาว โอ๋ ภัคจีรา ได้ออกมาประกาศลดสถานะกับสามี เฟียส มัทุกร ทายาทห้างทองฮั่วเซ่งเฮง เป็นแค่พี่น้องกันแล้ว แต่ยังคงทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกร่วมกัน และล่าสุด สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกห้า โอ๋ ภัคจีรา ได้โพสต์ภาพตัวเองด้วยใบหน้าเศร้าๆ ไร้รอยยิ้ม และข้อความว่า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ จากใจ โดยมีเพื่อนๆในวงการบันเทิง เข้ามากดไลค์และคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างมากมาย กระปุก ดอท คอม ก็ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจด้วยนะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากกระปุก ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ